Hello.
Could I do the Laos papaya salad?
Papaya อีกแล้ว จะเฮ็ดอยู่หวะ บ่ได้เฮ็ดเด้อน่ะ papaya
เจ้าขูดได้อยู่บ่แหละ
เจ้าเบิ่งแม่คิวเนี่ย เจ้าใช้เฮาหยุดหวะ เฮาหยุด เฮาบ่รับเด้อ ออเดอร์
เจ้าขูดบ่ได้
ครับ Okay, I'm sorry.
You don't have
เฮ็ดหกเตาเลย เจ้าก็ยังบ่มีปัญญาเฮ็ด มาถาม
We can't get the papaya right now.
That's okay. Can
ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกาค่ะเพื่อนๆ วันนี้เช่นเคยค่ะ พาไปชมบรรยากาศขายของนะคะ เจสีเป็นแม่ค้าตลาดนัดในอเมริกานะคะเพื่อนๆ ค้าขายที่เซาท์ฟิลลี่นะคะ เป็นขายตามงานวัดบ้าง แล้วก็ขายประจำอยู่ที่สวนสาธารณะ เขาเรียกว่า FDR Park นะคะ หรือว่าคนสมัยก่อนแถวนี้เขาเรียกว่าสเปกตรัมค่ะ ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าแปรงฟัน ทำของเสร็จ เตรียมของเสร็จก็ออกเดินทางเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงข้างหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นสนามกีฬาของซูเปอร์โบว์นะคะ เป็นของอีโก้นะคะเพื่อนๆ อีโก้นี่เป็นทีมของฟิลาเดลเฟียนะคะ วันนี้ก็ได้อัดคลิป มีโอกาสได้อัดคลิป แล้วก็เช้าวันจันทร์ ก็ตัดต่อมาให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศค่ะ เผื่อพี่ป้าน้าอานะคะ สำหรับใครที่อยู่ทางบ้านอยากจะเห็นบรรยากาศการทำมาหากินของสาวอีสานคนหนึ่งที่จากพ่อจากแม่มาเนาะ จากบ้านจากเมืองมาตัวคนเดียวเพื่อที่จะมาอยู่กับสามีนะคะ เจสีมาด้วยวีซ่าแต่งงานนะคะ วีซ่าคู่หมั้น พูดผิดค่ะ วีซ่าคู่หมั้นนะคะ สามีดำเนินเรื่องวีซ่าให้ใช้ระยะเวลา 6 เดือนนะคะเพื่อนๆ สามีทำเองโดยที่ไม่ได้ใช้ทนายในการจัดการนะคะ ก็มาก็ด้วยสุขภาพที่ไม่แข็งแรงนะคะ สามีก็รักษา พาไปหาหมอนู่นนี่นั่น จนแข็งแรงก็ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ จากคนที่มีมาแต่ตัวพร้อมหนี้สินนะคะ แล้วก็มาเจอสามีที่มีแต่ตัวเหมือนกัน แล้วก็มีหนี้สินนะคะ เราสองคนก็ แล้วก็มีรถคันเก่าๆคันหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่รถคันนี้นะคะ ตอนที่มาแต่งงานใหม่ๆ เราก็เริ่มสร้างมาจากซื้อรถมือสองนะคะเพื่อนๆ ซื้อรถมือสองมาซ่อมเอา เพราะว่าสามีเป็นช่างนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์สามีก็ไปทำงานที่โรงงานนะคะเพื่อนๆ เป็นโรงงานของที่เขาผลิตเครื่องจักรเครื่องกลอะไรเงี้ย สามีก็เป็นช่างค่ะ เพราะว่ามีบางคนถามเข้ามาว่าช่วยกันทำมาหากินแบบนี้ขายของตลอดเลยเหรอ ไม่ใช่นะคะ สามีทำงานประจำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มาช่วยเมียค่ะ เจสีจะเป็น เจ้าของบริษัทแอร์กี่นะคะ เสาร์อาทิตย์ให้สามีมาช่วยเป็นลูกจ้างนะคะ <laughs> ลูกจ้างคนเดียว ลาออกไม่ได้นะคะ ถ้าลาออกก็คือต้องเสียเมียนะคะ <laughs> สามีจะโดนแซวในตลาดนะคะว่า ฉันอยากจะลาออกมากเลยอะแต่ว่าเมียจะไม่ให้ลาออก ผู้จัดการเจ้าของบริษัทนี้จะโหดนะคะ ที่มาของบริษัทแอร์กี่เพราะว่าสามีทำงานที่บริษัท airline นะคะ airline ไฮดราลิกอะไรนี้นางจะบอกว่า อยู่ airline นะ ฉันเป็นระดับหัวหน้านะลูกน้องฉันก็หลายคนนะ ฉันก็ยังไม่ใช้ลูกน้องโหดแบบเธอเลยนะอะไรเงี้ย <laughs> แต่บริษัทเธอเนี่ย ชื่อบริษัทอะไรเนี่ยโหดจังเราบอกว่าบริษัทแอร์กีค่ะ <laughs> พอมาถึงสวนนะคะ ทุกคนเราก็จะช่วยกันลงของแบบนี้แหละค่ะ เป็นประจำหยิบจับอะไรได้ทำอะไรได้โจสีก็ทำหมดนะคะ ทุกคน สามีก็พยายามไม่ให้เมียยกของหนักนะ แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกทุกคน เบาสุดนี่ก็เกือบ10โลแล้วค่ะ อย่างโต๊ะนี่ไม่ใช่จะเบาๆนะคะเพื่อนๆ มันหาเบายากค่ะเพราะว่าถ้าเราใช้โต๊ะเบา ขามันก็จะไม่แข็งแรงนะคะสำหรับใครๆที่อยากจะเริ่มต้นค้าขายเหมือนโจสีที่เป็นอาชีพอิสระนะคะเพื่อนๆโจสีไม่ได้เป็นลูกจ้างของใครนะคะ แต่ว่าคุณต้องพร้อมรับในเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่รายได้มันไม่แน่นอนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าค้าขายแบบโจสีนี่แน่นอนละค่ะฝนตกอะไรเงี้ย ฟ้าร้อง แดดเราไม่กลัวนะคะเพื่อนๆ หน้าขึ้นฝ้าเต็มเราไม่กลัวนะคะโจสีกลัวแค่ฝนตกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าฝรั่งที่นี่เขาไม่กลัวแดดเขาไม่กลัวหนาว เขาจะกลัวฝนค่ะ ฝนนี่คนจะมาน้อยครับ เพราะว่าเราขายแบบนี้เขาจะกะจะมาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มา hang out มาเดินเล่นอะไรเงี้ยมาเดินเล่นมาได้กินของอร่อยๆมันก็ถือว่ามา joy ๆเนาะเพื่อนๆ แต่ถ้ามาจอยอะไรฝนตก <laughs> ฝนตกเปียกอะไรเงี้ยมันไม่ joy นะคะ เราก็เข้าใจนะใจเขาใจเราอ่ะคนขายก็ไม่ joy คนซื้อก็ไม่ joy มันก็ไม่ได้ขายขายของนี่นะเพื่อนๆวันที่ขายดีนี่ไม่เหนื่อยนะคะ พวกแม่ค้าตลาดนัดนี่จะรู้กันดี ขายดีไม่เหนื่อย เราเหนื่อยคือวันที่เราไม่ได้ขายเราที่เราได้มานั่งนะคะ เหนื่อยใจค่ะ เหนื่อยอะไรก็ไม่สู้เหนื่อยใจค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยใจนี่มันหิวใจยากขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาติดตามแล้วก็มากดไลค์กดติดตามให้โจสีนะคะทุกคนสำหรับทำคลิปจะบอกว่าโจสีปิดเสียงบางคลิปเป็นแล้วนะคะเพื่อนๆ บางคลิปโจสีก็ เมื่อก่อนใช่ไหมที่บอกว่าถ้าปิดก็คือปิด ไปเลยนี่ตอนนี้
Could I do the Laos papaya salad?
จะปิดบางช็อตนะคะ
Papaya อีกแล้วจะเฮ็ดว่าบ่ได้เฮ็ดเลยนะ papaya
เพราะฉะนั้นเจสซี่ก็ จะไม่พากย์เสียงแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะให้ชมคลิปแบบ
เจ้าเบิ่งแม่คิวเนี่ยเจ้าใช้เขาหยุดวะเขาหยุดเขาบ่รับเด้อออเดอร์
มีเสียงไปยาวๆในบางคลิปเนาะ บางคนบอกว่าพูดมากรำคาญอย่างนู้นไม่พูดแล้ว
ครับโอเค I'm sorry. Cannot.
โอเค
Yeah.
ฟังเสียงในคลิป วิดีโอไปแล้วกันนะคะขอบคุณที่เข้า
We can't get the papaya right now.
มารับชมนะจ๊ะ
That's okay. Can I for 58, by the way?
ใคร ยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากด้วย
Can I just make all of that spicy?
What?
เด้อ
For my order 58.
What was that?
Can I make all of that spicy?
Was this your order?
Yeah, I ordered earlier. I just like brought it.
Okay, all spicy?
Yeah, all spicy.
So spicy.
I ordered, yeah. Thank you.
All right, 58 spicy. All right, what's 58 at?
Yeah, here, there's a line actually.
I know I already ordered.
I got you.
Spicy, but yeah, your order.
I just want to check what number you're on.
We are currently on 42, 43. What's your order?
54.
<laughs> Oh, wow. Yeah,
Okay, just wondering.
Yeah. Yeah,
Hey,
order.
I had 44. Were you able to, do you think you'll be able to make it or no?
Tofu ผัดกะเพรา
Yeah.
Oh, it's coming up. Tofu ผัดกะเพราน้องเฮ็ดได้อยู่อ่ะนี่นะ 44.
Next, next, okay? I cook now.
Okay.
Now, unless you want to cancel?
Yeah.
You cancel?
It's been like an hour.
Wow. Wow. Okay.
It's been like an hour.
I'm sorry.
No, it's okay. I know you guys are busy. I just have to go home.
Chicken ผัดซีอิ๊ว
It's this one, right? 44.
Yeah. Can I get a refund?
Yeah.
Okay.
Of course, of course. Tofu ผัดกะเพรา
Do you want me to just request it back for I Venmoed you?
No, no. I'll give you cash.
Do you want me to just
I'll give you cash back.
Okay.
Just gotta find out where it was, how much it was.
I paid you $14. It's here.
Tofu ผัดกะเพรา
Yeah.
It was 14?
Yeah, I paid you. It was 12, but then I tipped $2, so I paid 14.
One, two, nah, there's other people in here. Three, four. Seafood pad thai. So,
หาของบ่บัด
So it's still wait.
Yeah, that's I wasn't saying. I just meant which is your favorite?
Oh, it's whatever you like.
All right, chicken.
Chicken.
อันนี้ drunken noodle tofu.
Drunken noodle.
This is tofu, drunken noodle, number 29. And the other one is
น้ำตาลอยู่ค่ะเดี๋ยวเอากล่องที่ออกก่อน
เอา
tofu
เอามีกล่อง
spicy. This is yours.
มีกล่อง
เจ้า
Baby Drunken noodle.
เอาของแฟนกับ
32 ใช่ 32 32.
One fork.
น้ำตาล